เนี่ยเป็นเป็นรถแบบเนี้ยคือแบบ นะน่าทานดูดิ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่เอ๋
สี่สิบบาทครับ
ว้าว
แน่นๆครับ
แน่นๆเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ Suthisa Channel ค่ะ Suthisa Suthisa ภาษาอังกฤษ พี่เอ๋เปิดร้านตรงนี้กี่โมงอ่ะ อันนี้คืออะไรพี่เอ๋
ชาเขียวครับ
ยังไงยังไง
ไอ้ชาไทยชาไทย
ยังไง
ชาไทยครับ มิกมิกมิก
จะมิกค่ะ โอ้ใส่แบบจุกๆค่ะ อืม อร่อย อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ ตอนนี้ตั๊กอยู่ที่อ่าหอนาฬิกาพระพุทธบาทเนาะ ก็วันนี้เนี่ยจะมีตลาดตรงนี้นะคะ เป็นตลาดนัดจอมพลปนะคะ ของอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีเนาะอำเภอก็อำเภอพุทธบาทอ่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ตั๊กมีร้านมาแนะนำนะ ด้านหลังเราเนี่ยร้านของพี่เอ๋นะ เป็นโกโก้นะ คือเคยทานแล้วนะ อร่อยมากๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ ความอร่อยเนาะ คือรสชาติเนี่ยเป็นแบบสไตล์แบบว่า หวานน้อย มันๆ แล้วก็ตัวโกโก้เนี่ย คือมันอร่อยมากๆค่ะท่านผู้ชมไม่ไม่ ไม่หวานแบบจ๋านะ แล้วก็ไม่ขม เออ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่านะคะ นี่สไตล์แบบว่าน่าทานมากๆ ไปไปชมกันเลยค่ะ จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบรถแบบนี้เลยนะ อ่า เป็นแบบ ท่านผู้ชมเป็นแบบเนี้ยเป็นเป็นรถแบบเนี้ย คือแบบ นะ น่าทานมากๆเลย นี่ เป็นสไตล์แบบร้านแบบเก๋ไก๋นะคะ เป็นแบบว่ารถรถรถนะแท็กซี่ เออ นี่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  นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ โกโก้โกเอ๋นะคะ ของพี่เอ๋นี่เองค่ะ นี่ จิโก้เขากินกันนะคะท่านผู้ชม นี่ อ่า อร่อยดีไม่มีสูตรนะคะ เรามาดูหน้าร้านบ้างนะคะ นี่ค่ะ อ่า ชาเขียวโกเอนะคะ สี่สิบบาทนะท่านผู้ชม ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยนี่เลยค่ะ อ่า ชาไทยนะอืม ชาไทยโกโก้ ชาเขียวนะคะท่านผู้ชม ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทนะคะ พี่เอ๋สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่เอ๋เปิดร้านตรงนี้กี่โมงอ่ะ
สี่ห้าโมงฮะที่เนี่ย
ห้าโมงพร้อมขาย
ห้าโมงเย็น
สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะท่านผู้ชมถึงประมาณสองทุ่มเลยเนาะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าวันธรรมดาก็ที่บ้านหมอนะ
จ้าธรรมดาคือที่บ้านหมอส่วนที่นี่ก็คือวันพุธกับวันอาทิตย์
ครับ วันพุธกับวันอาทิตย์
โอเคค่ะ โกโก้ชาเขียวราคาสี่สิบเนาะพี่เอ๋เนาะ ใช่ไหมอ่ะ
โกโก้โกโก้กับชาเขียวสี่ห้า
ถ้าบวกกันถ้าบวกกัน
อ๋อ อ๋อ ถ้าบวกกัน
ครับ
ถ้าบวกกันสี่ห้าถ้าอย่างเดียวสี่
สองอย่าง
อืม
สองอย่างสี่ห้า
ใส่สองอย่างได้ด้วยพี่
ได้ได้ได้ครับ
ได้ครับ
เออ ใส่สองอย่างได้ด้วยท่านผู้ชม บ้านหมอนี่ตรงไหนอะพี่
ตรงธนาคารธนชาติเก่าครับ
ห้องเย็น
ธนาคารธนชาติเก่าตรงหน้าธนาคารเหรอ
ห้องเย็นห้องเย็นห้องเย็นเลยนะ
ห้องเย็น ลาลาลาวินครับ
ห้องเย็นนาวินนะ
ห้องเย็นนาวิน
ที่เปิดใหม่ครับ
อืม
ทานที่เอาปะ
ไม่มี
อ๋อมีมีแบงค์สี่ครับ
ไปเล่นบอลนู้นได้ไหม
แปดสิบบาทครับ
สวัสดีครับ
สั่งได้เลยจ้า
ครับหมอ มีตอนยี่สิบครับ
ถูกครับ
บาทครับผมขนมปังครับ
เอาน้ำมากัน
อ่ะ อันนี้จะเป็นอะไรนะพี่อันนี้
ชาเขียวอ่ะ
ชาเขียวค่ะ ว้าว ท่านผู้ชมดูดิ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชมเนี่ย น่าทานมาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ ตรงโลโก้นะคะ
ไอ้ยี่สิบครับ เดี๋ยวยี่สิบ ยี่สิบ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะพี่เอ๋
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาททุกเมนูเลยเหรอคะ
ครับ
อืม ว้าว สายเข้าแล้วจ้า
โกโก้โกโก้ชาเขียวโกโก้ชาไทยสี่ห้าบาท
อ่ามีชาไทยสี่สิบห้าโอเค
ผสมกันนะมันจะมี
จ้ะ signature ของที่ร้านนี่คือเป็นโกโก้ใช่ไหมคะพี่
โกโก้ครับ
จ้ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ว้าว
แน่นๆครับ
แน่นๆเลยค่ะท่านผู้ชมนี่
อันนี้ช่องอะไรคะเนี่ย
Suthisa Channel ค่ะเป็น
สุนิสาใช่ไหม
สุธิสาภาษาอังกฤษ
สุ
ธิสา
สุธิสา
จ้ะพูดไปเลยว่า Suthisa Channel ก็ขึ้นเลย นะคะ ตัวเองเคยทานยัง
คะ
เคยซื้อไปทานไปลองหรือยัง
อย่างผมก็เพิ่งมาเลยค่ะ
อ๋อมาลองนะท่านผู้ชมนี่อร่อยบอกต่อนะ
ค่ะ
รับขนมปังไหมครับ
เห็นเขารีวิวกันเยอะ
อืมอร่อย
ขนมปิ้ง ปิ้งหน้าหวานครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมขนมปังปิ้งนะคะ ค่ะสวัสดีพ่อค้าด้วยค่ะป่าโซนนี้จะเป็นขนมปังปิ้งนะคะพี่ชื่ออะไรนะคะพี่
สวัสดีครับ ป๊อปครับผม
อ่าของพี่ป๊อปนะคะแผ่นละ
แผ่นละสิบบาทครับ
สิบบาทนะคะย่างเตาถ่านแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อืม นี่ค่ะ ทาอะไรคะพี่
ทาเนยครับ
อ่าทาเนยนะคะ
ขนมปังทาเนยธรรมดาธรรมดาครับ
จ้า
แต่วัตถุดิบพรีเมียมครับ
เออวัตถุดิบพรีเมียม
และที่ดีที่ที่เด็ดครับใส่ใจลงไปด้วยครับ
ใส่ใจลงไปด้วยนะท่านผู้ชมสุดยอดค่ะ
ครับผม
กัญชงกัญชาไม่มีนะพี่นะ
ไม่มีครับ just say no ครับ
อ๋อโอเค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 
ไปขาย
<laughs> อ่า
ไม่เกี่ยวกันเดียว
นี่
ใส่ใจในรายละเอียดครับ
จ้า
ไม่จีบลูกสาวอยู่เลยลูกสาวเจ้าของไอ้อ่ะ ขนมสวนโกโก้ มุกเลยอ่ะมาเจอของดีเลยที่ไหนวะ แล้วส่งโกโก้มาให้
นี่ค่ะย่างเตาถ่านนะคะ
จริงแล้วครับนับเป็นนาทีไม่ได้อะครับจริงๆแล้วอยู่ที่ไฟครับ
จ้ะอยู่ที่ไฟอยู่ที่ไฟนะคะ
ใช่ครับ
เจอเด็ก
แต่ไฟก็ห้ามแรงนะคะพี่เวลาอันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับแรงไม่ได้ครับเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ
จ้ะ ทาด้วย
โรยนมครับ
โรยนมค่ะท่านผู้ชม
เรามีหลายหน้านะครับมีขนมปังเนยนมกับเนยนมแล้วก็เนยนม
อาสรุปหน้าเดียวจบค่ะ <laughs> อาโปะด้วย
ตาลครับ
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลเราใช้น้ำตาลเกรดเล็กนะครับ
จ้ะ
อ่ากินแล้วไม่ติดฟันคนผุฟันผุทานได้ไม่งั้นจะเข้าไปยัดในฟันแล้วก็จะรู้สึกเสียวฟัน
อืม อา <laughs> สรรพคุณเยอะสรรพคุณเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ใส่ใจถึงขนาดนั้นครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดครับผมอะ
<laughs> ขายเก่งค่ะ
ของปังลมเนยนะ
อา
ขนมปังเนยนมอร่อยมากเพิ่งเอามาใช้ครับขอบคุณครับน้องโอลีฟ
<laughs> <laughs> อา
ต้องต้องใจเย็นๆนะครับ
จ้ะต้องใจเย็นๆนะท่านผู้ชม
จับบัตรคิวด้วยนะครับคิวต่อไปขนม
อา
ขนมปัง
จับบัตรคิวค่ะ เปว <laughs> เพิ่งมามาตรงนี้ได้กี่กี่อาทิตย์นะพี่
ฮะ
สองอาทิตย์ใช่ไหมเพิ่งมาตรงนี้
โกโก้ครับสองอาทิตย์
สองอาทิตย์แต่ขนมปังเพิ่งวันนี้
ใช่ครับแต่ขนมปัง ที่นี่วันแรกครับ
อา
โกโก้อย่างเดียว
กินโกโก้อย่างเดียว <chuckles>
ก็เอาไอ้โกโก้ชาเย็นมาสองแก้วไอ้โกโก้เปล่าๆอ่ะ โกโก้เปล่าสองแก้ว โกโก้เปล่าแก้วหนึ่งโกโก้ชาเย็นมาสอง
นี่ค่ะ โปะด้วยน้ำตาลค่ะยั่วๆจ้ะท่านผู้ชม
ตังค์
เป็นที่เรียบร้อยค่ะ อันนี้คืออะไรพี่เอ๋
ชาเขียวครับไอ้
ยังไง
ที่ไหน
ชาไทย
ยังไง
แล้วส้ม
ชาไทย
ยังไง
ชาไทยครับ
ชาไทยชาไทย
ยังไง
พูดผิดพูดผิด
ชาไทย
ชาเขียวต้องสีเขียวดิพี่
ผสมรวมมิกกันได้นะพี่อมสี่สิบห้าบาท
ได้ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างเดียวก็สี่สิบบาท
ชั่วโมงนี้ต้องร้านโกเอ๋แล้ว
<chuckles> ชั่วโมงนี้ต้องร้านโคเอ๋ใช่ไหมพี่ อา
อันนี้ก็กินทุกอาทิตย์เลยฮะ
กินกันทุกอาทิตย์เหรอพี่ ทุกอาทิตย์ใช่ไหม
ทุกอาทิตย์ทุกพุธฮะ
อ๋อ
เจ้าประจำ ผ่านมาเห็นไม่ได้เลย
เห็นไม่ได้เลยนะวิ่งเลยนะ วิ่งใส่เลยนะคะ
ได้เลย ยิ่งยิ่งกว่ากัญชาอีก
โอ๊ย <laughs> กัญชานะท่านผู้ชม <laughs> เหมือนเป็นกับดักนะคะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบรวมกันเหรอคะพี่ จะ
มิกมิกมิก
จะมิกค่ะ โอ้โฮ ใส่แบบจุกๆค่ะ เรายังไม่เคยลอง mix นะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราลองแบบ mix นะคะ โชว์อีกช็อตหนึ่งพี่ โอเค
นี่ลูกค้าสั่งแบบไม่ใส่นมฮะโกโก้ล้วนๆ
กินได้ป่ะไม่รู้ต้องว่ากัน
นี่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> สั่งแบบสั่งตามสั่งนะคะอ่าตามสั่งค่ะ
ตามสั่งตามสั่ง ตามสั่ง ตามใจลูกค้าครับ
เออตามใจลูกค้า อ่า
ร้อยยี่
นี่ค่ะ
ร้อยร้อยยี่ร้อย
มาทานทุกอาทิตย์นะคะ ลูกค้าคนนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
จะใกล้จะไกลขอให้ปลอดภัย
ครับผม ไปเขาไปไม่ไกลเราเขาตั้งใจมากินอยู่แล้ว
ว้าว ยิ่งเห็นรถติดๆนี่ เลี้ยวเข้ามาซื้อโกโก้เลย
รอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โกโก้นะครับรถติดครับ
<laughs> รถติดเลยนะท่านผู้ชม
ครับ
เออ
ขนมปังบัตรคิวหมดยังครับ
หมดหรือยัง
บัตรคิวหมดยังครับบัตรคิวอ่ะ
ที่สี่สิบห้าแล้วครับ
โอเค
อ๋อ
<laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชมดูดิ
ตามครับ
ฉ่ำๆกันเลยค่ะ พี่เอ๋ไอเดียนี้คิดมาจากไหนอ่ะ ในการเนี่ยทำรถแบบเนี้ย
อันนี้ก็มีรถรถ
รถของพี่อยู่แล้วใช่ไหม
ครับมีคลาสสิกชอบคลาสสิกอยู่แล้วครับ
อ๋อ เป็นคนชอบคลาสสิกอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมก็เลยแบบมาคิดนี่ขายน้ำแบบเป็นแบบนี้นี่ท่านผู้ชมดูดิ นี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ อ่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองโกโก้ของ อ่า ของพี่เอกันก่อนนะคะ
พี่เอาชาไทยปั่นแก้วหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยไปลอง
อ๋อไม่ปั่น
เดี๋ยวค่อยไปลองอ่ะขนมปังนะคะท่านผู้ชมนี่ สี่สิบห้าบาทแก้วใหญ่มาก
โกโก้
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ อ่ะ นี่นะคะ อืม อร่อย หวานน้อย ชอบมากๆ ตักเขย่าแล้วนะเนี่ย เขย่าให้มันรวมกันเนาะ ก็จะได้แบบว่ารส ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวชาไทยนะ เอ้ย ชาเขียว แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นโกโก้
รู้สึกลิ้นขาวนะ
อืม นมอร่อยอ่ะ
อ่าข้างหลังจองคิวด้วยนะครับโกโก้บัตรคิวที่สี่สิบห้าครับ
ตัวนมอร่อยด้วยนะ <laughs> บัตรคิวนะคะบัตรคิวนะคะ
อย่าแย่งกันครับ ได้ทุกคนครับ
<laughs> นี่ท่านผู้ชม อร่อยมากนะคะ
ระวังรถนะครับเข้าแถวดีๆนะครับ
ตอนนี้รถติดแล้วค่ะ ท่านผู้ชมเราแอบแบบชิมมาแล้วนะคะเออ อร่อย อร่อย สิบบาท อืม ใครที่อยากมาทานน้ำชมก็มาได้เลยนะคะ ทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สองวันนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นอันนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะจะขายทุกวันเลยนะคะ ตรงบ้านหมอนะคะ ว้าว นี่ ย่างเตาถ่านนะท่านผู้ชม
มีวันอะไรบ้าง
สิบบาท
ที่นี่วันพุธ
ขายทุกวัน
พุธแล้วก็
อืม อืม ความเป็นเอกลักษณ์ของการย่างอ่ะผู้ชม
แบงค์พันอ๋อมีแบงค์เด็กไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กี่บาท
ปิ้งเตาถ่านเนาะ คือมันหอมมากๆ ขนมปังโคตรนุ่มเลยอ่ะ อืม อืม อร่อยคุณผู้ชม อืม มันก็ น้ำคือเข้ากันมากๆค่ะ อืม หวานน้อยด้วยชอบด้วยนะ ตัวโกโก้คือไม่ขมเลย อร่อย เข้ากันมากๆค่ะท่านผู้ชม
ครับครับขอบคุณมากครับ
เด็ดมาก
เขาเดินทางประมาณ
โกโก้โกเอ๋ครับอ่าจะอยู่ที่นี่วัน อาทิตย์กับพุธนะครับ
อาทิตย์กับพุธจ้ะ
อ่าถึงประมาณสองถึงสามทุ่ม
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเนาะพี่เนาะ
ห้าโมงเย็นครับ
โมงเย็น
อ่าแล้วเราก็จะไปต่อที่อำเภอบ้านหมอครับถ้าวันวันพุธกับอาทิตย์เราจะไปถึงนู่นประมาณสามทุ่ม สรุปคือบ้านหมอขายทุกวัน
อืม จ้ะ
นะครับแต่ก็คือวันพุธกับอาทิตย์น่ะเราจะถึงสามทุ่ม
โอเค
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับก็ขนมปังโกโก้โกเอ๋กับอ่าขนมปังปิ้งครับโกโก้เอ่อแบรนด์ by โกโก้โกเอครับ
อ่า โอเคค่ะ มีทั้งขนมปังแล้วก็มีโกโก้นะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ
อยู่ตรงไหนบ้านหมออยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ตรงห้องเย็นนาวินห้องเย็นครับอ่าตรงเป็นอ่าครับเป็นธนาคารธนชาตเก่าครับ
บ้านหมอนะ อืม
เข้ามาในตลาดบ้านหมอครับเจอเซเว่นก่อนครับ
มี มีเพจไหมพี่ตอนนี้ได้ทำเพจไหม
อ๋อมีเป็นแค่ Facebook ครับยังไม่ทำเพจครับ
ก็ Facebook ของ
ของพี่เอครับ
พี่ดาวร้ายในใจเธอ ใช่ไหมคะพี่
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นเพจขึ้นไว้
แล้วก็ TikTok ก็มีนะ TikTok
อ่า TikTok มีพี่ TikTok ด้วย อะไรพี่
โกโก้โกเอ๋ฮะ
โกโก้โกเอ๋พิมพ์เข้าไปก็เจอเลยเนาะ
ครับเจอเลยครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอมากนะคะ
TikTok
แล้วก็พี่
พี่ป๊อปครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ